อ่าเริ่มเดือนใหม่แล้วแม่หนึ่งถึงเจ็ดกรกฎาคมวันนี้เรามีสามเรื่องที่จะมาคุยอะไรกันบ้างคะ
อือหื อ จะคุยเรื่องการเงินเสี่ยงโชคและที่สำคัญโชคลาภว่ามันมาจากทางไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่าแล้วก็มีอะไรด้วย
ทั้ง แล้วก็เลขมงคลอันเนี้ยฉันรู้ว่าเธอจิกฉันแน่นอนแม่ปะเชะ
อ่า <laughs> อ่าเดี๋ยวกลัวแม่เลย
สัปดาห์ดวงดี
อ่ะมาดูที่วันจันทร์นะคะวันจันทร์อู้ได้ไพ่ขงเบ้งเหมือนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วแต่เพิ่มนิดนึงมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศเดินทางแล้วรวยแล้วรุ่งแล้วปังมากใครที่ทำงานบริษัทต่างชาติปีนี้นะคะในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรสักที่แบบมีคุณค่ามากขึ้นเหมือนเลิศเล่อเลยเจ้านายอวยยศเพื่อนฝูงอวยยศก็ถือว่าเลิศไปนะคะแล้วก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ถ้ายังสัปดาห์ที่แล้วยังไม่จบเรื่องการรีไฟแนนซ์ก็จะจบในช่วงวันพฤหัสหรือวันศุกร์ไปแล้วนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเดี๋ยวเลขประจำเลขมงคลรอก่อนส่วนการเสี่ยงโชคให้ซื้อเลขผลรวมเบอร์มือถือตัวเองย้ำผลรวมเบอร์มือถือในกรณีมีหลายเครื่องให้เอาทุกเลขมาบวกรวมกันนะคะ วันอังคารได้ไพ่พระวิษณุกรรมการงานมั่นคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใครจะบอกว่าการงานของเรามีความกังวลมีความกดดันมีการรีคนออกเลย์ออฟออกเยอะแต่คุณผ่านได้เพราะว่าคุณผ่านมาทุกสถานการณ์รอบก่อนคุณยังรอดรอบนี้ก็รอดอีกเช่นกันนะคะแล้วใครที่อยากทำงานราชการบรรจุสอบราชการมีโอกาสได้สอบสอบติดแล้วมีโอกาสเรียกนะคะในช่วงนี้เลยนะคะค่อนข้างโดดเด่นแล้วการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะการเงินยังสะพัดอยู่เลขประจำตัวที่จะทำให้คุณถูกหวยนะซื้อที่อยู่อาศัยตามบัตรประชาชนต้องอธิบายอย่างนี้บางคนน่ะตัวอยู่ที่หนึ่งบัตรประชาชนอยู่ที่หนึ่งไม่เหมือนกันยึดตามบัตรประชาชนเพราะมันมีตาคุดอยู่นะจ๊ะ อ่ะมาต่อที่วันพุธ ได้ไพ่พระขันธกุมาร งานธรรมดามักไม่ใช่คุณงานหินหินงานยากๆถูกจัดสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ พระขันธกุมารเนี่ยตามตำนานบางบอกว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องของพระพิฆเนศแต่อีกในหนึ่งก็คือเทพเจ้าแห่งสงครามเทพแห่งเทพเจ้าแห่งการชนะเป็นเทพต้องบู๊ แล้วเก่งลงสนามรบเมื่อไหร่ไม่มีคำว่าแพ้กับเทพองค์ไหนเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีสติปัญญาดีเสียอย่างเดียวมุทะลุไปนิดนึงฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยใครที่เดินทางบ่อยๆเงินจะเข้าเยอะถ้านั่งอยู่กับโต๊ะนั่งอยู่กับที่ทำงานเหมือนรูทีนอะเบื่อมากอาทิตย์นี้จะเบื่อแบบไม่อยากทำงานเลยอยากอยากลาออกจากความเป็นตัวเองเพราะนั้นพยายาม ปรับเปลี่ยนมุมโต๊ะทำงานนั่งขยับหรือเอากระจกมาตั้งเพื่อแก้เคล็ดให้มันรู้สึกเหมือนมีอะไรผ่านตาบ้างจะดีขึ้นโชคลาภก็คือเลขอายุคนในบ้านบวกรวมกันถ้าในบ้านหลังนั้นมีหลายคนก็ง่ายเลยทุกคนบวกรวมกันแต่ที่อยู่อาศัยเกิดมีอยู่คนเดียวอยู่ด้วยตัวคนเดียวก็เลขอายุตัวเองนะจ๊ะ มาต่อที่วันพฤหัสนะคะได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทต่างชาติเป็นครูสอนภาษาอยู่ในเกณฑ์ที่รุ่งเรืองมากเพราะการที่ทำอะไรเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาหรือผ่านเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือออนไลน์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่มันจะไม่เปรี้ยงเท่ากับบริษัทต่างชาตินะมันลองมาแต่ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้าราชการและวิสาหกิจก็พอไปได้แต่ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ห้ามขี้เกียจเพราะถ้าขี้เกียจเงินหายเงินแบบ มันมีแต่รายจ่ายอะสัปดาห์นี้ฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วมีเกณฑ์ค่าภาระเนี่ยมันมาจากการเดินทางฉะนั้นทำให้คุณเครียดคุณต้องปรับ mindset ตัวเองนะคะ
อ่า
แล้วโชคลาภมันมาจากเลขเบอร์มือถือตัวเองสองตัวท้ายสามตัวท้ายตัดเล่นเอานะจ๊ะวันพฤหัสวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ช่วงนี้เป็นสัปดาห์ที่ละลามากมีแต่โปรเจกต์จะไปเที่ยวไหนดีจะไปพักผ่อนไหนดีเพราะงานมันสบายมันทุกอย่างลงตัวเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาคนเกิดวันศุกร์วางแผนเอาไว้ลงตัวแล้วเพราะพักวันศุกร์เนี่ยได้พระเกศมงคลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันทำให้รู้สึกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุญเก่ามันช่วยแล้วเราก็ทำตัวดีด้วยในสัปดาห์นี้เรารู้สึกว่าเราอยากพักผ่อนฉะนั้นมีแต่เกณฑ์คิดเรื่องใช้เงินฉลองปาร์ตี้ก็ผ่านได้ทุกอย่างแหละแต่ก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วถ้าถามว่าสิ่งที่จะให้คุณมีความเฮงความปังถ้าคุณเดินทางไปท่องเที่ยวคุณเลือกเลขเลือกซื้อเลขที่พักอาศัยได้เลยแต่ถ้าไม่ได้ไปไหนเลขที่บ้านที่เรานอนอยู่ทุกคืนนี่แหละจะให้โชคคุณนะคะ
ค่ะ อ่า
มาต่อที่วันเสาร์นะวันเสาร์ได้
วันเสาร์จ้ะ
รจนากับสังทองสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หงุดหงิดเฮงซวย แต่ไม่ได้แย่นะมันเป็นลักษณะไม่ได้ดั่งใจเราจะเจอคนที่มาทดสอบตบะเราว่าเรามีความอดทนอดกลั้นกับการแก้ไขปัญหาเยอะไหมแต่คุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถคุณผ่านได้ทุกๆอย่างเลยแกบอกเลยแค่เนี้ยจิบจิบส่วนเรื่องการเงินมีแต่รายจ่ายซื้อของหรือจ่ายเงินซื้อของในสิ่งที่เราไม่เคยวางวางแผนเอาไว้มันนอกแผนอะแต่ซื้อแล้วดีไหมดีค่ะมันสนองนี้ตัวเอง
ค่ะ
นะโชคลาภพอมีบ้างถ้าเราหงุดหงิดไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่เลยไม่ถูกแต่ถ้าจิตใจดีซื้อเลยซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองแต่ถ้าคุณไม่มีแฟนคุณรู้สึกรักและผูกพันใครมากที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้น
ค่ะ
วันอาทิตย์นะจ๊ะ
ค่ะ
ได้ไพ่พระนางเบญจกัลยาณีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะวันอาทิตย์ได้ไพ่พระเพลิงมันร้อนไปเนาะเริ่มมีความเครียดแต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วมันนิ่งมันเป็นลักษณะ
ค่ะ
ผ่านพายุผ่านวิกฤตไปแล้วตอนนี้คุณจะได้รับผลบุญที่ดีที่คุณสะสมเอาไว้จะหยิบจะจับจะทำอะไรผู้ใหญ่ให้คุณผู้ใหญ่ให้พร ปัญหาต่างๆนานาที่เครียดอยู่จะได้รับคำแนะนำคำชี้แนะที่ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใครจะไปสมัครงานใหม่ดวงอยู่ๆแบบเฮ้ยไม่ต้องสัมภาษณ์หลายรอบรอบเดียวก็ผ่านแล้วอะส่วนเรื่องการลงทุนนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่อายุเบอร์เบอร์มือถือแม่อายุแม่เลขที่แม่ชอบเลขที่เกี่ยวคุณแม่ซื้อไปเลยนะจ๊ะ
อ่ามาถึงเวลาที่รอคอยแล้ว
รู้ว่าหลายคนรอและฉีก็รออ่ะวันจันทร์เลขนำโชคคือศูนย์
อ่า
สองแล้วก็สิบสองค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ สองและสิบสองคนที่เกิดวันอังคารเลขนำโชคคือสิบเจ็ดแล้วก็ห้าสิบห้า สิบเจ็ดและห้าสิบห้าวันพุธเลขนำโชคคือศูนย์สามแล้วก็สามสิบสามนะคะเลขที่ต้องไฟเลยแหละแล้วก็วันพฤหัสนะคะเลขนำโชคคือสิบแปดนะคะแล้วก็สิบห้า
ค่ะ
สิบแปดกับสิบห้าวันศุกร์เลขนำโชคนะคะคือห้าสิบเก้านะคะแล้วก็เจ็ดสิบห้าค่ะห้าสิบเก้าและเจ็ดสิบห้าวันเสาร์ยี่สิบแล้วก็แปดสิบแปด ยี่สิบกับแปดสิบแปดแล้ววันสุดท้ายนะคะก็คือเลขสิบสองแล้วก็ห้าสิบห้าค่ะสิบสองและห้าสิบห้าที่สำคัญนะถูกแล้วอย่าลืมแบ่งไปทำบุญเราจะได้ถูกอย่างต่อเนื่องนะชีนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
จ้า